สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ OMG สุกซูเปอร์ 3 ก๊กนะครับอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 193 นะครับทุกคนก็คลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มหากำเหล่งนะครับก็จะแบ่งทองมาสุ่มนิดหน่อยนะครับทุกคนก็จะเอามาจับคู่นะครับทุกคนเอามาจับคู่เฉยนะ ถ้าผมสุ่มอย่างนี้ตรงนี้มันก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนตรงสะสมเนี่ย นี่ตรงสะสมผมก็จะได้ อยากได้กล่องนี้อีกกล่องหนึ่งนะครับก็ เรายังเก็บทองได้อีกประมาณ 20,000 ได้อยู่นะครับทุกคนโอเคครับเรามาสุ่มแบบรัวๆเลยแล้วกัน ผมมีอยู่แล้ว10 หรือ 20 เศษเนี่ยนะทุกคน ผมมีอยู่แล้ว20นะครับ เราก็สุ่มไปครับมันมีโอกาสได้ทีเดียวได้ตัวหนึ่งเลยนะ ผมกดรัวๆเลยแล้วกันดูที่ทองจะเสียไปเลยนะทุกคน ตอนนี้เสียไปทั้งหมด หลายเยอะอยู่ โอเคครับสุ่ม80 เศษก่อน โอเคเราไปดูกล่องนี้ไม่ได้ โอเคครับได้กล่องนี้มาแล้วก็รับมาเลย โอเคครับทุกคน มาเดี๋ยวเรามาเลือก ตัวของเราดีกว่านะ ปึ๊บ กำเหลงสุดยอดได้มาแล้วทุกคนก็ผมต้องรอเวล50นะครับถึงจะมาจับคู่ได้อีกตัวนึงพอดีทุกคน แล้วก็สามารถใส่อะไรได้เยอะนะทุกคนตอนเวล50นะ ผมเอา เป็นลิปบองออกแล้วกันครับลิปบองมันโอ้โหจับคู่เยอะนะ ผมเอาออกไปโอ้โหรถวูบรถวูบ เอ้ากำเหลงผมไม่จับคู่เลยสักคนทำไมนั่นนะ อย่าบอกนะ <laughs> ผมเอามาศูนย์เปล่าไปเนี่ยเอากำเหลงตอนแรกผมยังเห็นมันจับคู่อยู่เลยอะทุกคน นี่อ่ะอ๋อมันขาด พยักกังตังนะครับผมมีพยักกังตังอยู่ในคลังไหมเนี่ย โอเคมีอ่ะใส่ไปก็ได้อ่ะ โอเค โอเคพลังเยอะกว่าเดิมยังดีนะครับก็ ได้อยู่ได้อยู่ อีกไม่กี่ครั้งก็จะได้160นะ โอเค เราเสียประมาณ 5,000 ทองนะครับทุกคนก็ได้อยู่ ผมแนะนำนะครับให้บริจาควันละ300นะโอเคผมก็บริจาคไปเลย ตอนนี้ผมก็ พลังเพิ่ง 140,000 เองนะเข้าไป 180,000 กันหมดแล้ว โอเคตอนนี้แคนขาดอีก เรารับมาอีกสัก2คนแล้วกัน ก็ขาดอีก1นะครับใครอยากเข้าก็ บอกนะ รับเพื่อนสักหน่อยครับทุกคนตอนนี้เพื่อนผมก็จะเต็มแล้วนะ ผมขอรับคนกรอบม่วงนั้นกรอบฟ้าเขาไม่เล่นแล้วหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ตรงนี้มีอะไรย่อยได้เราก็ อ่ะเราไม่ใช้อะไรเราก็ย่อยไปเลยทุกคน โอเคนี่ครับเก็บมา ผมไปซื้อนี่เก็บไว้ทุกรอบนะทุกคนไว้ตีนะโอเคใช้ทองก็จัดมาเถอะ เพื่อตามพลังนะครับของพระเอกผมจะซื้อแค่อันเดียวพอนะ โอเคของพระเอกได้1ชิ้นละแค่นี้พอแล้วทุกคนผมไม่เอาละตัวพระเอก ถ้าเป็นทองนะ ไหนดูซิโหไม่ได้เลยนะโอ้อะ บุญเองก็ขาดอีก5 เศษนะครับก็จะได้มาอีก1ชิ้น เอาโอเคบุญเองครบบุญเองผมมีแล้วนะทุกคน ก็ทำให้มันบวก10มันก็ได้พลังเยอะขึ้นนั่นแหละทุกคน รู้สึกของซุนเซ็กจะหายไปเลยนะ หมดแล้วทุกคน เมื่อกี้ของ support ผม ไม่พอไง งบมันหมด โอเคก็คลิปนี้ผมก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน โอเคเราประสานมาสัก2ชิ้นนะ โคตรเท่โคตรเท่ เราต้องบวกกันได้16นะครับถึงจะเปิดความสามารถพิเศษของแต่ละขุนพลนะครับทุกคน ก็สามารถไปอ่านได้ทุกคนใช้ตัวไหนกดเข้าไปเลย ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่สิมันกดไปตรงไหนอ่ะนี่ไงกดค้างทุกคนโอเคก็สามารถไปดูกันเองนะครับทุกคนผมก็ขอไม่ดูแล้วกัน ผมขี้เกียจไม่ใช่หรอกทุกคน อัพไป มันต้องเป็นบวกครั้งที่5หรือ10นะครับก็จะบวกพลังเยอะกว่านะ แล้วผม ดูก่อนวันนี้ผมจะได้ถึงเวล50อะครับทุกคนตอนนี้ก็ เวล49เกือบครึ่งแล้วทุกคนผมก็เอาพลังอดทนพลังทนมาตีทุกคน แล้วก็หมด ผมมี11อ๋อชิวๆเราดูก่อนครับจะถึงเวล50แล้วนะก็เวล50ผมก็ได้พลังขึ้นมา150,000ได้นะครับทุกคน ก็คลิปนี้ผมก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะกันนะครับสวัสดีครับผม